พ่อวี วีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ ศิลปินภูไท เผย ยอมใจน้องอุ๋งอิ๋ง ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผม ซึ่งเมื่อวานนี้เนาะครับผมเนาะ ทางพ่อวี วีระพงษ์พี่น้อง ได้เปิดช่องใหม่เนาะครับผมเนาะ เป็นช่องยูทูบของทางพ่อวีเอง ชื่อช่องวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ Official เนาะครับผมเนาะ พี่น้องก็สามารถไปติดตามทางพ่อวีได้ คลิปแรกเลยพี่น้องที่พ่อวีได้อัพลงทางช่องเนาะครับผมเนาะ เป็นคลิปแรก นั่นก็คือชื่อคลิปว่า ยอมใจอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งในคลิปเนาะครับผมเนาะ ทางพ่อวีก็ได้เว้าถึงอีหล่าน้อยเฮา หลังจากได้ไปสัมผัส ได้ไปพูดคุย ได้ไปทำความรู้จักอีหล่าน้อยเฮา พ่อวีมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง และก็สมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ ที่พ่อวีได้ไปสัมผัส ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะ แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาก็น่าจะเห็นหลายๆ คลิป ที่ทางพ่อวีได้ออกมาเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮา ความตาฮัก ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะครับผมเนาะ ของอีหล่าน้อย ซึ่งพ่อวีก็ยืนยันพี่น้องว่ามันคือความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ นะครับผมเนาะ บ่ได้อวย เป็นความรู้สึกจริงๆ ที่ได้ไปสัมผัสมา ที่ได้พบพ้อกับน้อง 3-4 ครั้ง มื้อวานนี้บ่าวอีสานก็ได้เข้าไปเบิ่งคลิปทางช่องของพ่อวีเนาะครับผมเนาะ จากคนติดตามตอนบ่าวอีสานเข้าไปเบิ่งมื้อวานนี้ 400 กว่าคนพี่น้อง ตอนนี้ 3,000 กว่าคนแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็คลิปที่พ่อวีเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮา ตอนนี้ยอดดู 15,000 พี่น้อง ผู้ใดอยากติดตามพ่อวีเนาะครับผมเนาะ สามารถเข้าไปกดติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องยูทูบเนาะครับผมเนาะ วีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ Official ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่งนะครับผมเนาะ ที่รุ่นลูกๆ หลานๆ ควรเอาเป็นแบบอย่าง ความคิดทัศนคตินะครับผมเนาะ พ่อวีจะบอกจะสอนตลอด อันนี้เฮาบ่ได้มาอวยพ่อวี เพราะว่าพ่อวีอวยอีหล่าน้อยเฮาเด้พี่น้อง เพราะว่าพ่อวีเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาเด้ แต่เนาะครับผมเนาะ ผมชอบทัศนคติของทางพ่อวีเพิ่นอีหลี เพิ่นเป็นผู้ใหญ่แหมพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็วางโตดีนำ แล้วก็คอยบอกคอยสอนลูกๆ หลานๆ อยู่ตลอด แต่ก็ต้องยอมรับล่ะพี่น้อง เข้ามาติดตามพ่อวีตอนแรกเพราะอะไร เพราะพ่อวีพูดถึงอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ เฮาก็เลยเข้ามาฟัง ยิ่งฟังยิ่งเห็นทัศนคติ ยิ่งเห็นมุมมองของทางพ่อวี ยิ่งชื่นชม นี่ล่ะพี่น้อง สมควรใช้คำว่าครูบาอาจารย์ในวงการหมอร้องหมอลำโดยแท้จริง บ่คิดลบกับไผ มีแต่พลังบวก มีแต่คำบอกคำสอน ส่วนในคลิปนี้เนาะครับผมเนาะ พ่อวีจะเว้าถึงอีหล่าน้อยเฮาว่าจั่งใดแหน่ จะพูดถึงวงสาวน้อยว่าอย่างไรบ้าง อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตเอาบางส่วนบางตอนจากทางช่องของพ่อวี วีระพงษ์ วงศิลป์ Official มาพี่น้องได้ฟังกัน ใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆ สามารถกดเข้าไปติดตามทางช่องพ่อวีได้ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องลาไปก่อน ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆ กันครับ
พอฮอดไปแสดงบัดทีนี้ พอฮอดไปแสดง เอาตรงๆ ว่าผมบ่รู้จักอุ๋งอิ๋ง รู้จักแต่ในโทรศัพท์ แล้วบ่รู้จักวงสาวน้อย บ่ได้สัมผัส บ่แม่นบ่รู้จัก บ่ได้สัมผัสเพิ่น พอย่างก้าวเข้าไปเนาะพี่น้อง ถ่ายทำ <coughs> มื้อแรก หลังฮ้านผมก็บ่ค่อยได้ไปเด้ ผมไปหาบอสโจนี่ ผมสิไปหาเพิ่นอยู่เฮือน ไปยามเพิ่นซ้อม ไปไลฟ์สดไปหยัง ผมไปบ่ ผมก็ไป แปลว่าไปเฮือน บ่ได้ไปหลังเวที บ่ได้ไปวง บ่ได้ไปเต็มแบบว่าลูกน้องเพิ่นเต็มคณะ พอไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปสองครั้ง สามครั้ง ก็เป็นคือเก่า ศิลปินเพิ่นรู้จักความ รู้จักความ บ่ว่าผู้ใดก็ตามซ่าง เฮาย่างกายไปยกมือหวัดดี เฮานั่งอยู่ศิลปินเพิ่นเป็นตัวหลัก มาหวัดดีพ่อวีโคโค เย่งเส้นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เฮาเบิ่งโทรศัพท์ฮู้จักว่านางอ่อนน้อมถ่อมตน คำเว้าคำจาบ่ปากกล้าว่าแข็ง มาหวัดดีผม หวัดดีครับพ่อ คือจั่งนางฮู้จักกับพ่อวีแต่โดนๆ นี่ล่ะ กะซ้อม โอ้ คือนิสัยดีแท้นางอันนี้ มันเลยเห็นแม่ลาว แม่ลาวก็คือลาว เว้าม่วน นิสัยดี อันนี้ผมบ่รู้เด้ ตอนนี้ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด ก็คิดว่าเพิ่นต้องเป็นคนดี คือผมมอง ถ้าเพิ่นบ่เป็นคนดี เพิ่นบ่ครองมาฮอดปานนี้ เพิ่นบ่มีแฟนคลับ เพิ่นบ่ได้เฮือนหลังใหญ่ เพิ่นบ่ได้มีคนฮักคนแพงปานนี้ดอก น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คนงามไก่งามเพราะขน คนงามเพราะหน้า เพิ่นว่าเบิ่งงัวให้เบิ่งหาง เบิ่งนางให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ครับ อันนี้แม่นคักแท้ แม่นคักๆ เลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่สิเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไปรอบสองก็เป็นคือเก่า เป็นตาแพงฮอดผู้ติดตาม อีนางอันนี้อย่างนี้ อีนางผู้หนึ่งติดตาม ขึ้นเครื่องบินบัดนี้ ไปขึ้นพ้อกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง กับผู้จัดการลาวนี่นะ ลงไปพัดไปพ้อพ่อแม่ลาว ครับ เว้าม่วนเบิด แล้วแต่บ่แม่นเท่านี้บัดนี้ ซุมน้องออมแอม ซุมน้องตัน ซุมน้อง โอ้ย เบิดเลยครับผม เอาพระเอกวัดจังเสีย บ่ถือโหนถือโต หลายๆ คนเลยครับ ลูกน้องบอสโจนี่ ถือว่านะครับ เป็นคนถืกการบ่มนิสัย ถืกหัวหน้านะครับ ติวเข้ม ด้วยมารยาท ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน มีครูมีค่าย มีครูมีบา มีพ่อมีแม่ เพิ่นจั่งเป็นมาถึงขนาดนี้ ผมเชื่อเลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหยังจะมีคายอ้อนะครับ เป็นหยังลูกน้องเพิ่นจั่งอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นหยังเพิ่นจั่งฮู้จักความ บ่แม่นว่าสิหวัดดีซื่อๆ ได้ครับ ย่างมา มานั่งลงใกล้ๆ พ่อวีพี้ พ่อวีขา หวัดดีค่ะ บ่แม่นยืนอยู่พุ้นหวัดดีเด้อจ้า บ่แม่น <coughs> มาย่างมา มาฮอดใกล้ๆ พ่อ พ่อนั่งอยู่เก้าอี้จังซี้ ย่างมาหวัดดี หลายๆ คนเลยครับ ไปถ่ายทำเนี่ย แม่นเบิดทั้งผู้ชายผู้หญิง ธรรมดาเนี่ย เห็นก็หวัดดีครับ แล้วเขาก็ย่างกายไปเนาะ น้อยมากครับ มีแต่มานั่งใกล้ๆ อีพ่อ อีพ่อค่ะ หวัดดีค่ะ พ่อครับ หวัดดีครับ พ่อมาฮอดเติงครับ ด้วยคำถามที่มันอิ่มเอิบจากผู้ใหญ่ที่เข้าไปเยือนในชายคาบ้านหลังนี้ ในหลังเวทีบ้านหลังนี้ ในกองถ่ายละครเรื่องคายอ้อนะครับ ไปหลังฮ้านเพิ่นมาทักทาย เพิ่นมาอ่อนน้อมถ่อมตนใส่ผู้ใหญ่ เฮาผู้เป็นผู้ใหญ่เฮาก็ โอ้ย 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 สะออนซอน สะออนซอนมารยาท สะออนซอนเพิ่นฮู้จักความนะครับ นี่ล่ะ เชื่อได้เลยว่าของสาวน้อยเพชรแพงเป็นอ่อนน้อมถ่อมตน พอไปสัมผัสแล้วนะครับ ของเจ้าของกะทุกปี วงเจ้าของกะอบรมอยู่ทุกปี การไหว้ทายถอย หนึ่ง เด็กน้อยเข้ามานี่ ผมตื่นเช้ามา ผมสิยกมือหวัดดีเบิด เพื่อสอนให้เด็กน้อยเขามีมารยาทนะครับ อยู่ในวงนี่ต้องคนเข้ามาต้องหวัดดี พ่อกวีบอกอยู่ตลอดนะครับ อาจจะเห็นคนหวัดดี แต่ว่าบางคนมันก็อาจจะลืมเนาะ เพราะว่าออกไปลำหลายๆ มื้อแล้วก็ เฮาก็ทวนบ่ทวนคือเก่า ต้องซ้อมอยู่นี่ 2 เดือนกว่านี่ พ่อวีจะพาลูกเต้าสวัสดีกัน ทักทายอบรมบ่มนิสัย ความม่วนนะครับ ความไปความมาต่างๆ นานา อบรมบ่มนิสัยเบิดทุกกระเบียดนิ้ว ทักทายหวัดดีคนที่เข้ามาบ้านพักนะครับ อันนี้คือบ้านพักศิลปินผู้ไทย ก็บ่แตกต่างกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่าเรามีคายอ้อนะครับ เรามีคายอ้อ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมเด้อ ไปเบิ่งกันคายอ้อนะครับ ยังม่วนกุ๊บอยู่ครับผม